ทำไมโบนเต็มไปหมดเลยวะ
กูคาบทิ้งไว้ไงแม่งไม่คาบสักทีไอ้ห่าเอ้ย
เหี้ย
กูคาบทิ้งไว้แม่งก็ไม่มาแม่งก็ไม่มาคาบสักทีกูเลยวิ่งไปทำอย่างอื่น
ต่อไป ต่อไปนี้
เต็มเลยเนี่ย
ต่อไปนี้ใช้โบนขับกันอย่างเดียวเลยเยี่ยไม่เป็นแล้ว
<laughs>
ตรงแลนเตอร์กลับไปเป็น berserker ก็ได้ไว้สัตว์ ยืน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 จ้องพี่นอน
โอ้ย เออ
ดูแปลกๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ประตูไอ้สัตว์
เรา แบงแบงแบงโดรีเม โดรีเม มาโดรีเมใส่ ไอ้แบง
เออ
อัญเชิญไปแบงอัญเชิญ ว่าว่าอัญเชิญเดี๋ยวกูไปอีกฝั่งหนึ่งของเตียงมาอัญเชิญเดี๋ยวกู เออเราเราจะปลุกเจ้าแห่งปีศาจที่อยู่ข้างในตัวพี่นัทออกมาไปแบงค์เดี๋ยว
อือ
อือ
ยังไงเนี่ยมีคนมาช่วยอัญเชิญเอ้ย
ปวดหัวชิบหายเลย โดรีเม ตาเรกา โดรีเม อาเฮโมอาเฮโมโตชิเร เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่กูกลับพี่กูกลับมาตกใจเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ Headhunting Permit มาสองอัน ซึ่งรู้ว่าส่งไปได้เกลือแน่
ไปศรัทธาเว้ย
ๆไม่มีศรัทธาเลยสัตว์
ถ้ามึงศรัทธา
ที่เปิดกาชาเปิดกาชารอบสามได้บรีทไอ้เหี้ย รอบแรกได้ฟรอส แล้ววันถัดมาแล้วคือแบบตอนหลังจากวันที่เปิดได้ฟรอสเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับวันถัดมาแอดเลดขึ้น กำหมัดเลยสัตว์
คนที่ดวงสวยที่สุดไอ้เหี้ย เดี๋ยวนั่งเล่นอาร์คไนท์ก่อน
อาคือใน ลายเส้น ลายเส้นสดใสข้างในไบโอฮาศาสตร์อีกแล้วสัตว์เกมเพี้ยนี้
อืม
มึงไม่ให้เพชรกูวะ เอาเพชรมาให้กู โดรีแม่ ไป เปิดกาชา มาแล้วกาชา เปิดมาสีฟ้าไอสัตว์จบ
ยังยังเหลือนี่
เหลืออีกตั้งอันหนึ่งแน่
อืม
ไปได้เมาส์ไอสัตว์
หมูเซ่หมูเซ่เมาเฮียอะไรหมูเซ่
กูจะเรียก กูจะเรียกเมาส์ ไม่ว่าชื่อมันจะเมาส์หรือเปล่ากูจะกูจะเรียกมันเมาส์สีฟ้าเหมือนเดิมไอสัตว์จบ โอ้ support กูอยากได้ฮิว เอาตัวฮิวมาให้กู
มายืนทำอะไรกันตรงเนี้ย
ทำมอนทำมอนปีศาจพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ หีบเก็บของมันเริ่มหด item ของเริ่มหดอ่ะ
ของเริ่มหด
ใช่พี่ของมันเริ่มหมดนี่ไง มันจะไม่โหดได้ไงอ่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะพี่ เราต้องเรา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 ต้องจัดหีบเก็บของมั่งแล้วล่ะพี่
จัดเลยจัดเลย
แล้วจากนั้นลิงมันก็จะทำพัง เอาละวีดเต็มไปหมดเลย โอ้ยเคียอะไรวะเนี่ยเต็มกล่องเลยสัตว์
เดี๋ยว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 ใครใช้คาร์บนขับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้ ไอแบงค์มันคาทิ้งไว้ไงพี่แล้วลิงมันไม่ยอมทำสักทีพอมันไปทำอย่างอื่นกลับมาบนขับเต็มบ้านเลยพี่
<laughs> ไอ้เฮียก็ไม่ไม่ยอมทำสักทีอ่ะ ไอ้สัตว์กูไม่ทำอย่างอื่นดี ขับมาเต็มบ้านเลย
มัน แล้วทำไมไม่คราฟเองก่อนล่ะแบงค์
<laughs>
<laughs>
เออ ก็ดีนะพี่ผมจะได้มีอาวุธสำรองเต็มบ้านเลย
อันนี้ทำถังขยะแม่งเลย
เฮ้ยถังขยะจริงอะดิพี่
เออมันเผาทิ้งได้เลย
ในที่สุดฉันจะได้เอาของที่ไม่มีประโยชน์ลงถังขยะสักที
เย้ เอากูลงไปคนแรกเลยเฮีย
ถึงแม้ว่า ถึงถึงแม้ว่าตามความเป็นจริงแล้วของทุกอย่างจะมีประโยชน์ก็เถอะ
เอากูลงไปคนแรกเลยไอ้สัตว์
เผา
แล้วบ้านยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่พี่ลิงมันทำหลายๆอย่างพร้อมกัน
อืม มันกากพี่
ลิงมันลิงมันเป็น multi มัล multitask เหี้ยสักอย่างนั่นแหละพี่ แต่มันทำพื้นเสร็จแล้วนะพี่พี่ชมมันหน่อยดิเผื่อมันอาจจะดีใจทำงานเร็วขึ้นก็ได้นะพี่
ไอ้เฮียอีฟีเตกไอ้สัตว์มัวแต่ห่วงซ้ายลืมดูขวาอ้า
มันต้องมีตัวอะไรดีๆมากแหละว่ากู recruit ไปสองตัวเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยเหี้ยเหมือนฟัง Google Translate เลย
โอ้ยเหี้ยสามดาว ทูเม่ไม่มันชื่อพลัมไอสัตว์ กูเสือกอ่านแบบภาษาฝรั่งเศสไอ้เหี้ย โอ้ขาว กูถามเลยเถอะกูมีโอกาสได้อะไรดีๆจาก recruit เท่าไหร่วะแบงค์
สิบโลมึงจะได้สี่ดาวแน่ๆหนึ่งตัว
แล้วห้าดาว
ช่างแม่ง มันไม่ได้การันตีเหมือนเออ
กาชา
ของฮงเอ้ยเคนชิล
มันไม่คูลซะเลย โดรีเม ผมทำเตาเพิ่มให้สองสามเตาพี่ เอ้ยเราไม่มี metal แล้วว่ะพี่ผมว่าอีกสักพักเราต้องเริ่มออกไปฟาร์ม metal แล้ว
เออ
ใช่
มันเริ่มไม่มันมันเริ่มไม่
อยาก
craft เหล็กมันเริ่มไม่ craft เหล็กแล้วเราต้องออกไปฟาร์ม metal มามาใส่คืน แล้วทำไม wooden rod มันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
ไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่กูแล้ว
wooden rod สิบอันบนพื้นนี่กู craft เกินหรืออะไรเนี่ย ลาก่อนหอก ฉันจะไม่เป็น lancer อีกต่อไปแล้ว
<laughs>
หวนคืนสู่ berserker ลาทิ้ง lancer หวนคืนสู่ berserker
พี่จะให้มันคราฟกำแพงให้เรียบร้อยไง แล้วพี่ก็จะใช้งานคราฟกำแพงต่อเหมือนเดิม
<laughs>
เพิ่มเติมเป็นกำแพงหิน
ตั้งชื่อกำแพงว่าวอลมาเรีย
เออแล้วใครบอกว่าจะเอาไอ้นั่นไปปลูกแต่ก็ยังไม่ได้เอาไปปลูกล่ะ
ชูการ์เคนปลูกแล้ว
ไอ้แบงค์ไงพี่
รอโตอยู่
ไหนอะ
เนี่ย
เออเราไม่รดน้ำ
อะ
โอ้โห
<laughs>
ไอ้ไอ้พี่พี่พี่มีญาติมาหาญาติมาหา
เอ้ยญาติเหรอญาติญาติเอ้ยญาติญาติเอ้ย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 
ครับ
ผมบอกผมบอกแล้วพี่ว่าเดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ไม่ต้องมีญาติมาหาเรื่อยๆแน่
<laughs>
เอ้ยพี่ผมมี sugar ผมมี
ทำงี้นะ
sugar cane seed อีกอันหนึ่งอะแต่ผมไม่มีที่รดน้ำต้นไม้พยายามที่รดน้ำผมหน่อย
ทำงี้นะทำงี้นะทำงี้นะ อ่าเราไปเวิลด์ใครสักคนหนึ่งก่อนแล้วก็ไปเอาตัวมาเพิ่มซะ
อ่าเอางั้นจริงเลย
ลิงหกตัวมันทำงานไม่พออะ
ได้พี่
ไปภูไปดิ
วัวพูเลย
เอาละฉันจะกลับมาพร้อมกำลังเสริมมันยิ่งใหญ่ Deep Session
<laughs> ไม่ทำเฮียอะไรนอกจาก raid ไอ้สัส
ฉันจะกลับมาเมืองวอง
<laughs> ไม่ทำเฮียอะไรนอกจาก raid ไอ้คุยกูรู้เลยเนี่ย
แบบทำ <laughs> ทำของแบบแค่ลง raid ได้แล้วก็แบบไปเอา raid แล้วเอาลิงมา
ไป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 ด้วยกันหมดแหละจะได้ง่าย
ไม่พี่ผมอยู่เฝ้า sugar cane อ่ะ
เออไปไอ้แบงค์มาพี่มาช่วยผมเพราะผมเชื่อว่า
เออไปไปด้วยกันหมดเลยแบงค์จะได้ไวกว่า
โอ้
อะใครอะ เออ
งง
โอ้โหแล้วกูมา
งงงงงง
อ๋อพี่
งงเลยว่า
ไอ้กล่องไอ้กล่อง mysterious อะพี่มันมันเอาของข้าม
เออ
world ได้
อ่าเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เอาของข้าม world ไป
ไอ้เหี้ยภู
ผมมี pick ผมมี pickaxe พังๆอยู่ <laughs> ในกล่อง แล้วก็
ไม่ไม่ช่วยไอ้เหี้ย
แล้วก็ bone แล้วก็ bone เต็มไปหมดเลย <laughs> bone ที่สิบสี่อัน
หมดขับไฟเหี้ย
<laughs> ไม่ใช่ bone ขับ bone ธรรมดา
ข่วยเอ้ย
คือกลับเข้า world พี่อะกลับเข้า world พี่แบบไปค้าของดีๆกลับมาก่อนนะ โอ้โหแล้วจุดเกิดแม่งจุดเกิดอย่างเหี้ยเลยพี่เอ้ย
อ่า มาเปิดให้มาละ
ชวนหน่อยพี่ช่วยผมหน่อยช่วยผมที
แล้วคือพี่แล้วแล้วคือพี่ผมต้อง host เกมก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ต้อง
ไพ
host เกมก่อนถึงจะเชิญได้
ไพ private
ไม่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 มาเวิลมามาเอาของก่อนไหม
เออวะ เอ้ยช่างมันเถอะพี่ ผมมีผมเชื่อว่าแค่นี้ผมก็สามารถลง raid เอาของได้อยู่ แล้วประเด็นคือเกาะมันไม่เหมือนกันด้วยไง หายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวผมไป world พี่นะแต่พี่ครับพวก pickaxe รอเลยเอ้ยนี่ไงผมเจอลิงแล้ว ตัวหนึ่ง
โย้ยไอ้เหี้ยแล้วกูเกิดอะไรเนี่ย
ไม่มัน เริ่มมามันแจกแค่ตัวหนึ่งอยู่แล้วอ๋อมันจะเกิดตรงที่พี่เกิดไงไอ้ตรงที่พี่อยู่ล่าสุด ภูกลับมาก่อน
ได้พี่ผมกลับไป
กล่องมัน warp ตามภูไปด้วยไง
ใช่ไงพี่
งั้นกูว่าซื้อบ้างไม่ดีเหรอ
พี่ก็ซื้อมาแล้ว
เออซื้อไอ้กล่องซื้อไอ้กล่องเคียนี่มาคุ้มแล้ว มันมันเป็น Ender Chest จริงๆด้วยแบงค์แต่เป็น Ender Chest ที่แบบตามตัวมึงอะ
เอเดเชตข้ามโลกอะรู้จักปะ
อืม
<laughs> Ender Chest ที่สิใคร Ender Chest but more โอ พี
Ender Chest ไอ้เหี้ย
โหอะไรเคียแม่งของเต็มกล่องเลยแป๊บนะพี่ผมขอเคลียร์ของในกล่องก่อนไอ้กล่องในของไอ้ของในกล่องถูกแล้ว
ของอะไรวะ
<laughs>
หลอนไอ้เหี้ยเล่นหลอนกันหมดแล้วไอ้สัส
เหรอ
วางไว้กับพื้นดิเดี๋ยวลิงเก็บเอง
บัดเด <laughs> ไอ้โบนขับทั้งหลายอยู่ไหน
นี่ นี่ไงภูได้ลิงมาแล้วตัวหนึ่ง
อยู่ตัวกูนี่เอง
อารมณ์อารมณ์จังหวะนี้คืออะไรรู้ป่ะพี่เหมือนผมเล่นแบบมีไอ้กล่องที่เนี่ยเหมือนแบบมี New Game Plus อะพี่
ก็น่าจะในเกมพาสแหละ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อผมไปหาพ่อค้าหน่อยดีกว่าไม่ได้เจอมันนานละ ตามมาเจ้าลิงน้อย แล้วกูจะไปลง raid บ้านกอบบินด้วยเฮียมานี่ที่สัตว์
เออเราทำเองอะช้ากว่าลิงทำเยอะเลยนะ
ใช่ไงพี่
บังคับเป็นเป็นไกลๆว่า
เป็นบังคับแบบ
ใช้ลิงใช้เฮีย
มึงมึงมึงต้องไปหาลิงนะ
กลายว่าเออใช้ มึงต้องฝึกลิงมึงต้องไปลงดันหาลิงในเวน เฮ้ยมึงจะลิงมึงจะกินลิงหัวจะกินลิงหัวยึดแม่ คิดว่าอยู่กันเป็นหมู่บ้านแล้วเก๋าเหรอ
โพกูพร้อมแล้วนะ เพราะยังไงเลทมันต้องใช้สองคนอยู่แล้ว
ฮะกูมาอยู่เซิร์ฟ ก็ไม่ไงคือมาเอาของ world นี้ก่อนไง
อืมไม่ไม่เตรียมของเสร็จแล้วไง
เออ แล้วกูต้องส่งอินไว้ จะ ไม่เดี๋ยวกดจอยเข้ามาได้เลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่ไม่แน่ใจ
ผมก็กดจอยของพี่ได้นะพี่ปรับเป็น private เลยใช่ไหม
อืม
กูขี้เกียจจอยเชิญมาหน่อยดิ
ครับนะ leave session กัน
ควรจะทำ อี สอง อีฟิตลืมไปไม่มีเงิน จบแล้วไอ้เหี้ยชีวิต
ทำของลงเรท
ครับนะ host server กัน โอ้ จากนั้นก็ ยังไงต่อวะ เปลี่ยนซับ อินไว้ไงวะครับนะ นี่ไง invite to lobby invite to lobby มีเคลหลับอยู่ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ให้ลิงแบกให้ลิงแบกของยังไงวะพี่
เอ่อให้ถือของ
คือให้เราเรากดทีแล้วให้มันถือแล้วแล้วเราก็ถือกล่องให้มันดูหรืออะไร
ช่างเป็นเสียงตกใจที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ จ้างเป็นเสียงตกใจที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ
อะไรคอนนี่อะ
<laughs> เออแวก ร้องเป็นเป็ดเลยเฮีย <laughs> มาดิอันไหนอันไหนกองกูเอออันนี้กอง
เอาว่าไงแบงค์
เอ่อถือถือ
กู
อันนี้กล่องมึง
กล่อง กดให้มันเดินตามแล้วก็ให้มันถือกล่องเท่านั้นเอง
ไปโพ
ไอ้เชี่ยลิงลิงเชี่ยนี่มันหายไปไหนวะมึงมานี่ follow follow เออขอบคุณสำหรับบลูเบอร์รี่ ยังไงวะพี่ให้มันถือกล่องหรือมันถือไอ้กล่องเคียนี่มันถือไอ้กล่องเคียนี่ไม่ได้แน่เลย ไปแบกมันไปด้วย ไปแบงค์มึงไปขวากูไปซ้าย
รับทราบรับทราบ รู้สึกแมปจะไม่เหมือนกันปะเดินเหมือนวะ
ไอ้แมปไม่เหมือนกันไม่เหมือนแค่จุดเกิดก็ไม่เหมือนแล้ว แต่จุดเกิดของพี่นัทอะแม่งโคตรเจ๋งเลย
เกิดมาเจอเลดแล้วเจอเลดเลย อ้าวเจอแล้วที่หนึ่ง
โอเค เดี๋ยวไปของในกล่องมีอะไรมั่ง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบนคลับ
มี
<laughs>
<laughs> ไอสัตว์นี่รู้ทัน ไม่มันคือ Terraria เลยเว้ย คือของมันไม่ได้ย้ายตามไอกล่องอย่างเดียวมันปาตามตัวด้วย
ใช่
อืม
แล้วตรงนี้กอบบินเต็มเลยวะแบงค์
ไม่รู้เดี๋ยวกูรอแล้วกันมึงเห็นกูไม่ได้อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
แล้วมึงเห็นว่ากูลงมาไหมเนี่ย
อ่าแป๊บหนึ่ง แต่รู้สึก puzzle จะเหมือนกันปะ
มาเหยียบ puzzle ก็ส่งไปเรื่อย
อ้า
ๆแล้วเป็นโลกเฮีย
อ๋อแต่มันจะเอาลิงออกมาจาก world ได้แค่ห้าตัวนะ
ไม่ไรหรอกพี่
นั่นก็แย่หน่อยแล้วงั้นก็แค่ห้าตัวก็คือแค่นั้นเลย เอ้ยอย่างงี้ก็หมายความว่าเราสามารถแบบมาฟาร์มแบบมาฟาร์มพวกของง่ายๆตรงจากตรงนี้ได้เลยดิ
อืม ใช่ไง
เออเราก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้เลยพวกไม้แท่งพวกตะปูเงี้ย New Game Plus แล้วก็เอาไปใส่ World เดิม
มันมี Regenerate World ใหม่ด้วยนะ
เจ๋งว่ะพี่ เฮีย Unlimited Wood Plank ทำไม world กูหน้าตาอุบาทจังวะ
<laughs> ไม่ต้องถามว่าทำไมเวิลด์พี่นัทถึงมีไอเลดสองอันเว้ย กูตกใจมากเลยเฮีย
นี่ไงลิงก็ถือได้เนี่ย
ไอเฮียแล้วปัญหาคืออะไร
ก็ให้ลิง
ลิงแม่งมายกฝูงเลยสัตว์ <laughs>
ไม่ไม่ไม่ มันมาแค่ห้าตัว
งั้นผมก็เอาแค่ห้าตัวจากนั้นผมกลับ world ไปเลยเราก็จะมีเราก็จะมีลิงในเซิร์ฟประมาณ
สิบตัว
สิบเอ็ดตัว
อ่ามา
เพราะพี่ในเซิร์ฟมีหกตัว
แต่แต่ โอ้ยโอ้ย
ลุมมันลิง
พี่ลิงเราสู้ไม่เป็น
<laughs>
อ่า
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เออมีวูดเด้นขับไหมมีมี
โอ้ยปิงด้วยปิงด้วย แม่งปิงด้วย
ไม่มีมีพวกขับไหม
ฮัลโหล
แบงค์มีโบนขับพี่แบงค์มีโบนขับเต็มไปหมดเลย
แบงค์มีโบนขับกี่อัน
เยอะ
เอามามามา
อ่ะพี่เอาไปอันหนึ่งก่อน อืม อืม นะ มีแค่นี้แหละ สองอัน สองสามอัน
เออ โยนมาดิ
โยนไปแล้วพี่ เอามาให้ใหม่ก็ได้อ่ะ เอ้า
โอเค
เด้งเข้าตัวกูทำเหี้ยอะไรไปไปชูชู